จงกลับใจเสียใหม่ มิฉะนั้นจะพินาศ พระธรรมลูกาบทที่สิบสาม ขณะนั้นมีบางคน ทูลพระเยซูเรื่องชาวกาลิลีกลุ่มหนึ่ง ซึ่งปิลาตเอาเลือดของเขาผสมกับเครื่องบูชาของเขา พระเยซูตรัสว่า ท่านคิดว่าชาวกาลิลีกาลิลีเหล่านั้นเป็นคนบาปยิ่งกว่า ชาวกาลิลีอื่นๆ เพราะเขาเผชิญกับทุกข์ภัยเช่นนี้หรือ เราบอกท่านว่ามิใช่ แต่หากท่านไม่กลับใจเสียใหม่ พวกท่านทั้งปวงก็จะพินาศเช่นกัน หรืออย่างสิบแปดคนนั้น ที่โดนหอซิโลอัม พังลงมาทับตาย ท่านคิดว่าเขาบาปผิด กว่าคนทั้งปวงที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มหรือ เราบอกท่านว่ามิใช่ แต่หากท่านไม่กลับใจเสียใหม่ พวกท่านทั้งปวงก็จะพินาศเช่นกัน จากนั้น พระองค์ตรัสคำอุปมาดังนี้ ชายคนหนึ่งปลูกมะเดื่อต้นหนึ่งไว้ในสวนองุ่น เขาไปดูผลแต่ไม่พบ เขาจึงบอกคนดูแลสวนองุ่นว่า เรามาหาผลจากต้นมะเดื่อนี้สามปีแล้ว แต่ไม่เคยพบเลย จงโค่นมันทิ้ง จะปลูกมันให้ดินเสีย หรือดินจืดไปทำไม แต่คนดูแลสวน ตอบว่านายเจ้าข้า ขอปล่อยมันไว้อีกหนึ่งปีเถิด ข้าพเจ้าจะพรวนดินใส่ปุ๋ย ถ้าปีหน้าให้ผลก็ดีอยู่ แต่ถ้าไม่มีผลก็จะโค่นมันลง หญิงหลังโกง หายโรคในวันสะบาโต ในวันสะบาโตหนึ่ง ขณะพระเยซูทรงสั่งสอนอยู่ในธรรมศาลา ที่นั่นมีหญิงคนหนึ่ง ถูกผีสิงมาสิบแปดปี หลังโกงยืดตัวตรงไม่ได้เลย เมื่อพระเยซูทรงเห็นนางก็ทรงเรียกนางให้เข้ามาข้างหน้าแล้วตรัสว่า หญิงเอ๋ย ท่านหายจากความพิการนี้แล้ว จากนั้นพระองค์ทรงวางมือทั้งสองบนนาง ทันใดนั้นนางก็ยืดตัวตรงและสรรเสริญพระเจ้า นายธรรมศาลาไม่พอใจที่พระเยซูทรงรักษาโรคในวันสะบาโต จึงกล่าวกับประชาชนว่า มีหกวันให้ทำงาน ดังนั้นจง มารับการรักษาในวันเหล่านั้นสิ ไม่ใช่ในวันสะบาโตอย่างนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส ตอบเขาว่า เจ้าคนนาซื่อใจคด ในวันสะบาโต เจ้าแต่ละคนก็ปล่อยวัวหรือราของเจ้า ออกจากคอกพามันออกไปกินน้ำไม่ใช่หรือ ก็แล้วหญิงคนนี้ผู้เป็นลูกหลานของอับราฮัม ถูกซาตานผูกมัดมาตลอดสิบแปดปีไม่ควรหรือที่จะปลดปล่อยนางเป็นอิสระในวันสะบาโต เมื่อพระองค์ตรัสเช่นนี้ก็ทำให้ปรปักษ์ทั้งปวงของพระองค์ขายหน้า แต่ประชาชนยินดีกับสิ่งอัศจรรย์ทั้งปวงที่ทรงกระทำ คำอุปมาเรื่องเมล็ดมัสตาร์ดและเชื้อขนมปัง แล้วพระเยซูตรัสถามว่า อาณาจักรของพระเจ้าเป็นเหมือนอะไร เราจะเปรียบเทียบกับอะไรดี ก็เหมือนเมล็ดมัสตาร์ดซึ่งมีคนเอาไปเพาะในสวนของตน มันเติบโตขึ้น เป็นต้นให้นกในอากาศมาเกาะที่กิ่ง พระองค์ตรัสถามอีกครั้งว่าเราจะเปรียบอาณาจักรของพระเจ้ากับอะไรดี ก็เป็นเหมือนเชื้อขนม ซึ่งผู้หญิงเอาไปผสม ในแป้งก็กองใหญ่ จนแป้งทั้งก้อนขึ้นฟู ประตูแคบ จากนั้นพระเยซูเสด็จไป สั่งสอน ทั่วหมู่บ้านและเมืองต่างๆในขณะ ทรงมุ่งหน้าไปยังกรุงเยรูซาเล็ม บางคนทูลถามพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้า มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะ รอดหรือ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า จงพยายามทุกวิถีทางที่จะเข้าไปในทาง ประตูแคบ เพราะเราบอกท่านว่าคนเป็นอันมากจะพยายามเข้าไป แต่เข้าไม่ได้ พอเจ้าของบ้านตื่น และเปิดประตูท่านจะยืนเคาะประตูอยู่ข้างนอก อ้อนวอนว่า นายเจ้าข้า ขอเปิดประตูให้แก่ เราด้วย แต่เขาจะตอบว่าเราไม่รู้จักเจ้า และไม่รู้ว่าเจ้ามาจากไหน เมื่อนั้นท่านจะกล่าวว่าเราเคยกินดื่ม กับท่าน และท่านมาสั่งสอนที่ถนนของพวกเรา แต่เขาจะตอบว่า เราไม่รู้จักเจ้าและไม่รู้ว่าเจ้ามาจากไหน จงไปให้พ้นเจ้าผู้กระทำชั่วทั้งปวง ที่นั่นจะมีการร่ำไห้และ ขบเคี้ยว เคี้ยวฟัน เมื่อท่านเห็นอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ กับผู้เผยพระวจนะทั้งปวงในอาณาจักรของพระเจ้า แต่ตัวท่านเองถูกโยนออกมา ผู้คนจากเหนือใต้ ตะวันออกและตะวันตก จะเข้ามาประจำที่ของตนในงานฉลองณอาณาจักรของพระเจ้า อันที่จริงบรรดาผู้ที่เป็นคนสุดท้ายจะเป็นคนต้น และคนต้นจะเป็นคนสุดท้าย พระเยซูทรงเวทนาเยรูซาเล็ม ครั้งนั้น พวกฟาริสีบางคนมาทูลพระเยซูว่า ท่านจงออกจากที่นี่ไปที่อื่นเถิด เฮโรดต้องการจะฆ่าท่าน พระองค์ตรัสว่า ไปบอกเจ้าสุนัขจิ้งจอกนั้นว่า เราจะขับผีและรักษาโรค ให้ผู้คนในวันนี้ วันพรุ่งนี้ และในวันที่สามเราจะบรรจุเป้าหมายบรรลุเป้าหมายของเรา จะอย่างไรก็ตามเราจะต้องดำเนินต่อไปในวันนี้ วันพรุ่งนี้และวันถัดไป เพราะย่อมไม่มีผู้เผยพระวจนะคนใด ตายนอกกรุงเยรูซาเล็ม โอ้ เยรูซาเล็ม เยรูซาเล็มเอ๋ย เจ้าผู้เข่นฆ่าเหล่าผู้เผยพระวจนะ และเอาหินขว้างบรรดาผู้ที่ทรงส่งมาหาเจ้า เราปรารถนาอยู่เนืองๆที่จะรวบรวมลูกๆของเจ้ามา เหมือนแม่ไก่ที่กกลูกๆไว้ใต้ปีก แต่เจ้าไม่ยอมเลย ดูเถิด นิเวศของเจ้าถูกทิ้งร้าง เราบอกเจ้าว่า เจ้าจะไม่ได้เห็นเราอีก จนกว่าเจ้าจะพูดว่า สรรเสริญพระองค์ผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า